ห่อหมกนี่กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อเนาะเรานี่ทำบ่อยมากวันนี้จัดไปเลยครับห่อหมกหมึกกุ้งราดพริกน้ำปลากินกับข้าวสวยร้อนๆมาเริ่มเตรียมหมึกกันก่อนเราจะบั้งหมึกลงไปแบบนี้นะครับแต่ไม่ขาดนะจะได้ไปวางบนห่อหมกได้ง่ายๆ นี่เลยครับแบบนี้นะต่อไปก็เป็นกุ้งล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแกะเปลือกผ่าหลังดึงเส้นดำออกแล้วก็เอามาบั้งแบบนี้ครับเวลานึ่งเสร็จแล้วกุ้งเขาจะได้ไม่งอนะ อ่ะได้แล้วครับต่อไปก็เป็นส่วนของเนื้อห่อหมกเราจะใช้เป็นเนื้อปลาดอลลี่นะทั้งหมดห้าร้อยกรัมเอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็สับให้ละเอียด อ่ะได้ละเราจะใช้เป็นพริกแกงใต้นะหนึ่งร้อยกรัมหรือใครจะใช้เป็นพริกแกงเผ็ดธรรมดาก็ได้จากนั้นเอาเนื้อปลาลงไปแล้วก็ใส่ไข่ตามลงไปสองฟองแล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาสองช้อนโต๊ะกับน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะรสชาติสามารถปรับเค็มหวานได้ตามชอบเลยนะอ่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง ทีนี้ก็ทยอยใส่กะทิลงไปสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรจนกว่าจะหมด พอผสมเนื้อห่อหมกจนเข้ากันดีแล้วก็ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปแล้วเราก็จะเพิ่มใบโหระพาลงไปด้วยนะเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมอ่ะคนให้เข้ากันอีกครั้งเดี๋ยวเอาไปห่อใบตองกันเลย เราจะลองด้วยใบโหระพานะหรือจะเป็นผักอย่างอื่นก็ได้เลือกใช้ตามชอบได้เลยอ่ะวางหมึกลงไปครับแล้วก็ห่อให้เรียบร้อย พอเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปลงในหม้อนึ่งไปเอาไปนึ่งกันครับตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับแล้วก็ปรับเป็นไฟกลางค่อนอ่อนจากนั้นจับเวลานึ่งเป็นเวลาสิบนาที และหม้อที่เราใช้วันนี้ครับหม้อหุงต้ม Wisdom Worthy ขนาด ยี่สิบหก เซนติเมตรตราหัวม้าลายที่มาพร้อมกับชั้นนึ่งอเนกประสงค์ทำความสะอาดง่ายและช่วยกระจายความร้อนได้ดีทำให้อาหารของเราสุกได้เร็วขึ้นที่สำคัญเลยผลิตจากสแตนเลสคุณภาพดีมั่นใจได้เลยครับว่าเครื่องครัวตราหัวม้าลายอะทนทานปลอดภัยไร้สารปนเปื้อนอย่างแน่นอนโอเคครบเวลาแล้วนะก็เอาขึ้นไปโปะบนข้าวกันได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับห่อหมกหมึกกุ้งเนื้อนุ่มละมุนหอมกลิ่นพริกแกงราดด้วยพริกน้ำปลากินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับสุดยอด